GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวกับแอนชมพนุช ภัทรขจีวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ประเทศไทยนั้นจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำของประเทศที่ผลิตยานยนต์ชั้นนำระดับโลกค่ะแต่ว่าค่ายรถยนต์ที่เข้ามาผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนะคะจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการปล่อยมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศค่ะและตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะรถยนต์ที่ใช้น้ำมันทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลจะต้องผ่านมาตรฐานยูโร 5 ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดค่ะ ถึงแม้ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะประกาศบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 ในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เริ่มมีผลไปตั้งแต่ 1 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเคยจะประกาศใช้มาตรฐานยูโร 5 ครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มกราคมในปี 2564 ค่ะแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตโควิด -19 จึงทำให้ผู้ผลิตรถไม่สามารถปฏิบัติตามข้อบังคับได้จึงมีการเลื่อนการบังคับใช้ออกไปเป็นวันที่ 1 มกราคมปีนี้นี่แหละค่ะนั่นจึงทำให้ปัจจุบันนี้นะคะรถยนต์ส่วนใหญ่ที่ใช้งานอยู่ในประเทศไทยยังเป็นรถยนต์ที่ใช้มาตรฐานยูโร 4 กันอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับมาตรฐานยูโรที่เราพูดถึงกันอยู่นี้นะคะเป็นมาตรฐานเพื่อควบคุมการปล่อยมลพิษไอเสียของยานพาหนะในทวีปยุโรปซึ่งมาตรฐานยูโร 5 และยูโร 6 มีความแตกต่างจากมาตรฐานยูโร 4 อยู่หลายข้อค่ะทั้งในเรื่องของการเพิ่มมาตรฐานการวัดจำนวนอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กหรือฝุ่น PM ที่เรารู้จักกันดีและกำหนดค่ามาตรฐานออกไซด์ของไนโตรเจนและสารไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็นหนึ่งในสารที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนั่นจึงทำให้รถยนต์ทุกคันนะคะอาจจะต้องมีการติดตั้งตัวกรองฝุ่นละอองที่อาจจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตรถให้สูงขึ้นประมาณคันละ 25,000 บาทค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าการมีข้อบังคับให้บริษัทรถยนต์ยกระดับมาตรฐานเครื่องยนต์จากยูโร 4 เป็นยูโร 5 จะช่วยลดฝุ่นละอองจากเครื่องยนต์ลงได้ถึง 5 เท่าตัวค่ะแล้วก็ลดฝุ่นลงได้ถึง 37,000 ตันต่อปีหรือถ้าเทียบกับของเดิมก็คือลดลงไปถึง 80% ค่ะซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวส่วนรถไฮบริดและก็รถปลั๊กอินไฮบริดก็จะมีการกำหนดมาตรฐานระดับยูโร 6 ซึ่งเป็นมาตรฐานน้ำมันสูงสุดจะลดไนโตรเจนออกไซด์ได้มากกว่ายูโร 5 ค่ะ ทางนี้ที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเองก็มีแผนจะยกระดับมาตรฐานน้ำมันให้ห่างจากยุโรปไม่เกิน 2 ปีนะคะซึ่งครั้งแรกเนี่ยยุโรปใช้ยูโร 1 หรือว่ายูโร 1 ในปี 2535 ซึ่งไทยเริ่มใช้ปี 2539 ค่ะและเมื่อยุโรปใช้ยูโร 2 นะคะเมื่อปี 2539 ประเทศไทยก็ประกาศใช้ในปี 2542 ซึ่งห่างอยู่ประมาณ 4 ปีค่ะรวมถึงเมื่อยุโรปนั้นประกาศใช้ยูโร 3 เมื่อปี 2543 ประเทศไทยใช้เมื่อปี 2548 ค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อยุโรปประกาศใช้ยูโร 4 ในปี 2548 ประเทศไทยประกาศในปี 2555 ตามหลังถึง 7 ปีนะคะและล่าสุดยุโรปใช้มาตรฐานยูโร 5 เมื่อปี 2552 แต่ว่าประเทศไทยเองก็เริ่มใช้ในปี 2567 ถือว่าตามหลังยุโรปถึง 15 ปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ประกาศบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 สำหรับรถยนต์ขนาดเล็กที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและรถยนต์ขนาดใหญ่อย่างเช่นรถกระบะรถบัสและรถบรรทุกทั้งที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินและก็ดีเซลไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก็ได้สั่งการให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือที่เรียกสั้นๆว่าสมอ.นะคะเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการในการขอรับใบอนุญาตมอก.ได้ทันตามกรอบเวลาการบังคับใช้มาตรฐานเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยค่ะ คุณผู้ชมคะการมีมาตรฐานยูโร 5 นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญค่ะที่ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนั้นเข้าใกล้กับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญนะคะจะเป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะที่ช่วยลดปัญหา PM 2.5 ในบ้านเราได้อีกด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวสวัสดีค่ะ